และแล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาทุกคนที่ผมทำการ reset คืนค่า Mega บาชาโมดับ S บวกเนี่ยให้กับเมกาเซอร์ไนท์ดับ S บวกครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาทุกคนเพราะว่าเมกาบาชาโมดับ S บวกของเราเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะ เนื่องจากว่าผมได้ทำการอ่าน skill ของเมกาบาชาโมดับ S บวกไป ผมมองว่าเมกาบาชาโมเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะงั้นผมคิดว่าทำการนำพลังของบาชาโมเนี่ยไปให้เมกาเซอร์ไนท์ดับ S บวกนะทุกคน ผมได้ทำการอัพบาชาโมเนี่ยไป6ดาวม่วงเลยนะเพราะว่าตอนแรกที่ผมได้ทำการอัพเนี่ยคือผมชอบไงตัวละครนี้คือมันเท่ไงแต่พอผมดู skill ท่าไม้ตายเนี่ยคือไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะทุกคน เลยคิดว่าเอาเมกาเซอร์ไนท์มาดีกว่านะและก่อนที่ผมจะทำการไปย่อยเนี่ยผมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZeroOMG ด้วยนะครับผมเพราะว่าการกดไลค์กดติดตามเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยฮะทุกคนโอเคฮะมาทุกคนมาทำการย่อยเลยแล้วกันนะไปที่เกิดใหม่แล้วก็เลือกโปเกมอนมาเอานะเมกาบาชาโมดับ S บวกขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานนะแต่ว่านายเนี่ยทำได้ดีมากแล้วล่ะคืนค่าเลยแล้วกันนะ100เพชรเหลือเฟือทุกคนเพชรผมอะ ป้าหนึ่งทีนะ หูได้อะไรมาเต็มเลยนะทุกคนทรัพยากรเต็มเลยนะแล้วไอ้ดาวม่วงมันย่อยตรงไหนเนี่ยดาวม่วงนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าย่อยตรงไหนฮะอันนี้ย่อย item นี่แยกผมว่าไม่ใช่ละเกิดว่าใครรู้วิธีย่อยดาวม่วงเนี่ยพี่บอกผมได้นะผมจะได้นำวิธีที่ทุกคนสอนเนี่ยมาสอนคนอื่นต่อฮะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีหรือเปล่านะแล้วก็ขออุปกรณ์ก่อนนะแล้วก็อันนี้เรียบร้อยละหามาเรียบร้อยรูนมาถอดทันทีแล้วก็ชิปนี้ก็ไล่ถอดทีละอันฮะมาชิปอันนี้แล้วกันแทนที่ไปเลยเลเวล1กับ15โอเคคนเลเวลเต็มละแล้วก็ฮาลวงมาเลยแล้วกันนะสีแดงบวก3ป๊าบเรียบร้อยแล้วคน skill ก็เหลือเฟือด้วยคนอัพเลยแล้วกันความฝันอมอไม้แล้วก็หัวใจหลงไหล Competitive Damage Bonus Competitive Damage Reduction ต่อโอเคปอนนี้แล้วกันมาแล้วคนอัพเลยแล้วกันป๊าบหนึ่งทีคือสีแดงสัญลักษณ์แห่งความจริงบวก1เวล110เหมือนกันต่างหูสีเงินบวก1อันนี้ด้วยแหวนเงินแสงบวก1ป๊าบหนึ่งทีนะสร้อยคอเงินบวก1เห็นรูนี่ก็ฝังทันทีแล้วกันส่วนอาวุธนี่ก็ ผมใช้สายบางเฮียนสีซีดก่อนนะเรื่องนี้อันนี้ต่อ เฮ้ยไม่พออ่ะอันเนี้ยหายเกลี้ยงเลยนะเนี่ยอันนี้ก็ให้โซนไหนแล้วกันได้เปลี่ยนเลยแล้วกันชิวมะฟิวชั่นนี่ไงหายละแล้วก็ความสนิทนี่ก็อ๋อต้องใกล้เคียงกันสินะให้ชาลิซาแล้วกันนะ มันก็เหมือนกันแหละ ช่วงนี้คือความชื่นชอบไปละเอื้อตอนนี้คือเมกาบาชโมะ S บวกเนี่ยเกลียดเราละฮะทุกคนหัวใจบวก0นะไม่แน่ใจทุกคนว่ามันจะแลกเปลี่ยนอะไรได้นะเนี่ยพอสนิทก็วันนี้ skin ก็มีครบหมดละสคริปต์หน้าเนี่ยผมจะการมารี skill ของเมกาเซอร์ไนท์แล้วกันนะว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะแล้วก็ skill มันจะเป็นไงนะมาแพ้สุดคุ้มมีหรือเปล่าเนี่ยที่รีค่า status สถานะนี่ไงมีด้วยฮะ2,000สินะ จัดมาเลย100อันพอหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าจับอีก2,000อ่ะ เอ้ยกูไม่พออ่ะทุกคนเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ไปที่เซอร์ไนท์มานำมาละ300อันต้องได้สักอันแหละ นะได้หนึ่งอันนะทุกคน speed นะ ได้มา3อันละ อันนี้4มานะคน defense ฮะทุกคน อันที่5มาทุกคน special defense เหลือค่าสุดท้ายแล้วสินะอันสุดท้ายน่ะมาเถอะเหลือแกคนเดียวแล้ว AP เรียบร้อยแล้วคน perfect เรียบร้อยแล้วค่าเราเพิ่มมาคือ300,000นะตอนเนี้ยเอาเว้นนี่คืออะไรอ่ะ โอ้น่าสนใจเนี่ยอันเนี้ยโอ้ไม่รู้จักว่ะทุกคนอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันฮะทุกคนว่ามันคืออะไรนะ แต่นี่ก็เอาไปเลย แมเพิ่มไปเป็นระดับ VI เรียบร้อย skill นี่ก็เต็มหมดแล้วอ่ะศักยภาพเสียเวลาทันทีแล้วกันอันนี้ก็อัพไปเลยทันทีหมดละทุกคนหมดละเต็มทุกอย่างหมดแล้วฮะไม่เหลืออะไรละดาวนี่ก็ต้องอัพด้วยสินะ ประมาณนี้นะคนก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวอื่นนี่ก็ขั้นหนึ่งอยู่เลยนะเนี่ยอันนี้พิเศษกว่าคนอื่นนะเนี่ยเพราะว่ามี5หมดเลยไงประมาณนี้ละกันทุกคนเอาคร่าวๆนะในคลิปหน้าเนี่ยมาเจอกันทุกคนคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการมาอัด skill ของ Mega เซอร์ไนท์ดับ S บวกนะว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะแล้วก็มาดู skill ของ Mega เซอร์ไนท์ด้วยนะว่ามันจะสวยหรือเปล่านะงั้นวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคน